ลอง เอาว่าหอดบ่ ปูดปุ่มโอ้ยโอ้พูดออกไปแล้ว
เอ้ยแหไม่ไม่บาน
อืม ปลาสัตว์หนีเลย
เอา
โอ้นั่นได้อยู่เด้อนะ โอ้คันบานกว่านี้ได้ได้ได้หลายๆกว่านี้อีก อันนี้ปลาน้อย เออได้แต่ปลาน้อยโอ้เมื่อกี้ผงปลาเมื่อกี้นี่ ปลาสัตว์ออกเลย
มันบานไปจากนี้พอพอจะถึงมันหก
ลูกปลา นี่ครับโอ้มันมันก็เบิ่งเอาบุดอ่ะ ลูกปลา หนึ่งตัว อ๋อเอ้ยได้อยู่ได้อยู่มันล่ม อืม เดี๋ยวบ่ ดินบ่ดินบ่โว้ยนั่นน่ะว้ายขึ้นมาเลย โว้ยมันสองตัวบ่ ฮะมันสองตัวบ่
ตัวน้อยตัว
โอ้ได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 ้รอบนี้ได้ โอ้ปานอยู่กลางน้ำเลยเดียว นี่รอบนี้ เฮ้ยใส่เนี่ยที่ต้องการ กำลังพอดีโอ้ดินรุดมือ เอาอยู่ว่าตัวหน่อยฮะ ตัวหน่อย สองนิ้วสองนิ้ว ปล่อยซะ ได้อยู่ได้อยู่รอบนี้ เอา เอา เพิ่งสะพานนี่นะ เอามันบานฟิวเข้าไป นี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ มาลุ่นเมืองรอบนี้โอ้นี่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 ได้แล้วได้ได้โอ้ย จักโต โอ้ตัวใหญ่เลย นี่ นี่ครับ โอ้สองตัวเลย เฮ้ยรอบนี้สองตัวสองตัว ตัวใหญ่ ใส่งามๆสวยๆนี่ โอ้ยนี่ไงครับนี่ แม่โอ้ฝ่ามือเลย อืม โอ้วานถึงมองแนว อ๋อ ได้ได้พอบ ต้มแล้ว เห็นมันขึ้นอยู่ช่วงนั้นนะพ่อขึ้น หมานอยู่ เอ้า บึ้มเออนี่ละสวย ได้ไหมมาเลย ฮะ
ตัวว่า
ยังว่าบ่เห็นดินโอ้ยบ่ดินเลยรอบนี้ ยังอยู่ไกล ถึงบ่ ลองดู โอ้ ได้ดอกมันมันหว่านไก่เอาเลย ดินบ่ดินบ่
ขึ้นมา
ดินบ่
ขึ้นมา
โอ้ยคือเงียบแท้ บ่ดินเลย <laughs> ออกกลางน้ำบ่มัน ตะเวนใกล้จะตกดินแล้ว นี่แล้วเว้ยบานๆทั้งสี่เดียวไป ถึกมองว่าโว้บาดบานกันเลย <laughs> ได้ดินบ่ดินบ่ ดิน <laughs> คือบ่ดินวะ ว้าบ่ถึกมองมันบ่ บ่ดินเลย ว่าย่ำบานมันบานมันก็บ่ดิน อ๋อ เบิ่งนี่จักบาท แล้วมองปลาขึ้นนี่พ่อ เลยนะพ่อนะ ขึ้นอยู่นะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนนี้ลงหอดอีก มาลุ้นเบื้องรอบนี่ดินบ่ <laughs> ดินอยู่บ่ว้ายแต่บ่ดินซ้ำ บ่ได้บ่ดิน
พ่วง
ฮะ
นี่
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ดอก
โอ้ยตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวบ่เห็น <laughs> บ่ทันซ้ำ หลุดจ่อเลี้ยวบ่เห็นเมื่อกี้ปล่อย ก็ปล่อยก่อน โอ้แม่มันโตมา